หลังนี้เอาไหมอุ้ยโดนโดนโดนอยู่โดนอยู่ท่านผู้ชม โอ้ยนี่ครับผมอุ้ย big size big size สวัสดี FC ตอนช่วงบรรยากาศยามเย็นๆนะผมก็ในทุ่งนานะ นี่ผม ก็ได้มาเจอรูนี้นะ <laughs> นี่เลยท่านผู้ชม นะ เนี่ยอยากสวยเลย <laughs> รูผมว่ามันน่าจะมีตัวอยู่เพราะรอยมันแลเลี่ยมๆอยู่นะผมเนี่ยตรงนี้เอากรงใส่ไปเลยนะผม อ่ะ ใส่เรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งเอากับเหล็กใส่ไว้นะผมนี่ฮะนี่เลย เป็นกับเหล็ก เหยื่อ ข้าวอ่อยนะผมนี่เลยสวยงามผมเนี่ย โอเคนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพามารับชมตอนเช้านะตอนนี้ก็มันเริ่มเย็นเหมือนจะมืดผม <laughs> โอเคครับผม สวัสดี FC ในช่วงบรรยากาศยามเช้านะ <laughs> เอาไปดูกรงด้วยกันเมื่อวานนี้ใส่กรงไว้อยู่ที่หลังหนึ่งหลังนะผมแล้วก็ใส่กับเหล็กไว้ อยู่3หลัง <laughs> เอาแค่นี้พอฮะวันนี้ <laughs> วันนี้เหนื่อยครับผมเอาแค่นี้พอก็ดูทางไว้มันมีอยู่2รูอะก็เลยใส่ไว้อยู่4หลังจุดละ2หลังแล้วผมไปฮะดูด้วยกันนู้นนะผม นู่นฮะ ตรงมีตรงนี้1หลังแล้วก็เลยไปอีก1หลังผมไปเราไปดูด้วยกัน ท่านผู้ชมเราดูกรงหลังที่เรารีวิวกันบ้างหลังนี้ครับผมหลังนี้ไม่ลั่นนะผมอุ้ยโอ้ยท่านผู้ชม โอ้ยโอ้ยทำไมมัน โอ้โห ไอ้ยังแสบไอ้ตัวนี้ โอ้ท่านผู้ชมดู ดินน้ำกอง โอ้ย อุ้ยตัวใหญ่ด้วยเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยดูมันโกยออกมาดิ โอ้ โอ้ย นี่ครับผม โอ้โหเข้าเต็มกรงเลยโอ้โห มันไม่ใช่หนูโอ้ อุ้ยหนัก โอ้ ทำไมมันสุดยอดขนาดนี้ท่านผู้ชมดู โอ้ดักปากรูเป็นอย่างนี้นะถ้าดักเบียงๆหน่อยจะดีเลยโอ้โหนี่ท่านผู้ชมตัวใหญ่ด้วยเนี่ยเดี๋ยวผมต้องตามมาซ้ำผมนี้โอ้ยสุดยอด เอาไปดูต่อ หลัง กับเหล็กอีก2หลังโอ้โหโดนเข้าไปดินเต็มกรงไปหมดเลยโอ้อย่างไรครับผมหลังนี้หลังแรก เอาไหม โอ้โหตรงนี้นี่ครับผม ไม่เอาผมเนี่ย <laughs> หลังนี้ล่ะหลังนี้ล่ะหลังนี้เอาไหมอุ้ยโดนโดนโดนอยู่โดนอยู่ท่านผู้ชม โอ้ยนี่ครับผมอุ้ย big size big size อ้าว เป็นไงเป็นไงท่านผู้ชมเอ้า มีแต้มมีแต้มสิครับโอ้นี่โอ้โหมดเต็มเลย นี่ ว่าแล้วฝั่งนู้นไม่โดนมาโดนฝั่งนี้นี่ไง โอ้เดี๋ยว ไล่มดก่อนไล่มดก่อน โอ้มดไฟด้วยท่านผู้ชม <laughs> มาดูดิท่านผู้ชมตัวเบ้อเร่อ แม่ อ้าว วันนี้มีแต้มมาแล้วแหมหลังจากกรงพลาดไปนะฮะ <laughs> โอ้สุดยอด เอ้าไปไป ดูผลงานด้วยกัน โอ้ลงกรงเท่าไหร่ ลงกรงไว้หนึ่งหลัง ลงกับเหล็กไว้สามหลังนะเมื่อวานนี้ ลองดูแค่นิดเดียวพอนะฮะ <laughs> โอ้โห ไอ้กับ <laughs> กรงนี่ดินเต็มกรงเลย โอ้โห อย่าง สุดยอดผมเนี่ย <laughs> อย่างร้ายเลย <laughs> สงสัยหนูมันขุดรูออกมาพอดีผมแล้วมันขุดรูก็คือขุดดินเข้าไปเต็มกรงเลยครับผมเนี่ยหนูเลยเข้าไปได้เลย อดเลยครับผมเนี่ย <laughs> แต่ยังมีแต้มอยู่ท่านผู้ชมดูฮะ ดูท่านผู้ชมดู ดูตัว <laughs> สี่หลัง สี่หลังหนึ่งแต้มของผมเนี่ยฮะโอ้ตัวนี้นู่นนะเกือบโลทำไมโลเกือบโลเลยท่านผู้ชมดูดิ ไม่เล็กเลยเนี่ยเต็มมือเลย สุดยอดนะก็ฝากติดตามช่องช่างสายล่าคนทำมาหากินแล้วก็ช่อง YouTube ช่างสายล่าคนทำมาหากินด้วยนะครับผมขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับผม